จริงๆยีสต์พวกนี้เราสามารถเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้นะครับ สวัสดีครับผมบอย BORN TO BEER นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาโชว์วิธีการเก็บยีสต์หลังการหมักเบียร์ไว้ใช้ในครั้งต่อไปนะครับโดยปกติแล้วเวลาเราหมักเบียร์เสร็จนะครับเอาเบียร์ออกไปแล้วนะครับด้านล่างมันจะมียีสต์เค้กอยู่นะครับแบบนี้นะครับจริงๆยีสต์พวกนี้เราสามารถเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้นะครับวิธีการก็คือเดี๋ยวผมจะเทน้ำสะอาดลงไป 2-3 ลิตรนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เขย่าให้เข้ากันนะครับผมแล้วเราก็จะตั้งทิ้งไว้ประมาณ 15-30 นาที จากนั้นน้ำในถังหมักเนี่ยมันก็จะตกตะกอนแล้วก็แบ่งชั้นกันนะครับชั้นบนก็จะเป็นน้ำใสๆนะครับผมส่วนชั้นกลางก็จะเป็นน้ำผสมกับยีสต์นะครับชั้นล่างสุดก็จะเป็นพวกตะกอนฮอปอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะแยกกันแต่ชั้นกลางนะครับที่มีน้ำผสมยีสต์ลอยอยู่นะครับพอดีว่าผมเสียดายนะครับตัวนี้เป็นยีสต์ที่ผมเพิ่งเคยใช้นะครับเป็น KVEIK yeast Mangrove Jack M12 นะครับซึ่งมันสามารถหมักที่อุณหภูมิห้องได้นะครับผมยีสต์ตัวนี้ผมได้มาจาก Lazada นะครับในราคา 220 บาทนะครับราคาก็จะสูงกว่ายีสต์ปกติอยู่ประมาณ 50-60 บาทนะครับผมเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ หลังจากเวลาผ่านไปประมาณ 20 นาทีนะครับก็จะเห็นการแบ่งชั้นของน้ำที่อยู่ในถังหมักนะครับผมก็จะเห็นว่าชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นน้ำใสๆนะครับตรงนี้นะครับส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นน้ำผสมกับยีสต์ที่ลอยอยู่นะครับผมด้านล่างก็จะเป็นตะกอนพวกฮอปแล้วก็สารแขวนลอยที่หนักๆนะครับก็จะจมอยู่ด้านล่างนะครับผมส่วนที่เราต้องการคือส่วนตรงกลางนะครับเป็นยีสต์ผสมกับน้ำลอยอยู่นะครับผมอาจจะสังเกตเห็นว่าก๊อกตรงนี้อยู่ตรงตำแหน่งที่เป็นตรงกลางพอดีนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดก๊อกตรงนี้เอาน้ำส่วนตรงกลางที่เป็นน้ำผสมกับยีสต์มาเก็บไว้ในขวดซึ่งขวดเราได้ทำการฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาสตาแซนเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับผมจากนั้นก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะครับอยากใช้เมื่อไหร่ก็ค่อยเอาออกมาใช้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆอยู่บ้างนะครับใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับหรือไม่ก็ไปกดติดตามที่เพจ Facebook BORN TO BEER นะครับผมมีอะไรก็สามารถ inbox เข้ามาพูดคุยตอบโต้กันได้นะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ